เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
จัดเรื่องใหม่เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะวันเดอร์เฟรมนะคะ ก็Exit ปิดเกมล่าค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กนักเรียนที่ไปติดอยู่ใน carnival แล้วก็เราต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ด้วยการเล่นเกมต่างๆ ซึ่งมีชีวิตเป็นเดิมพัน
แสดงเยอะมากเลยค่ะในเรื่องนี้ความยากง่ายในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
นักแสดงเยอะมากจริงๆ ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้กำกับ
โอ้ก็จริงก็ ถ้าคิดตอนแรกมันก็เป็นเรื่องที่ยากแต่นักแสดงเก่งทุกคนครับก็เลยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก
โอ้ ย
จบ
คนคือเก่งแล้วก็มีประสิทธิภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ต้องคิดอะไร
เก่ง ใช่ใช่ใช่ครับใช่ก็จริงทุกคนการ กำกับให้นักแสดงกลุ่มนี้จริงผมว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกครับเพราะทุกคนก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็เขาก็เข้าใจวิธีการถ่ายแบบใหม่ด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะลุยแต่ละซีนถึงมันจะยากน้อยแค่ไหนแต่ว่าทุกคนก็ทำได้เต็มที่แล้วก็มันก็ทำให้ทัพฝั่ง production ทุกอย่างทำงานง่ายขึ้นด้วยก็รู้สึก happy มากครับกับสิ่งที่ออกมา
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
โอ้เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์น่าจะเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้น่าจะมีเยอะเลยครับ จริงก็รอ ลองไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวน่าจะมีหลาย moment แหละที่ทำให้คนงงตกใจบ้างครับ
น้องพงบ้างล่ะคะ มาเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ก็เป็นเพื่อนเป็นผู้จัด
ไปแบบว่า
ไฟลงไงไฟลงมันต้องได้แสงนิดนึง
ออร่าอันนี้คือออร่า
มา
ออร่าดาราเพราะว่าเล่นเรื่องนี้ <laughs> ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า เพื่อนเป็นผู้จัดด้วย แล้วก็แบบเพื่อนก็เลือกเราเข้ามาเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่เนาะเพราะว่าเราก็ต้องไม่ทำให้เพื่อนแบบเสีย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นบทบาทที่สำหรับมุกคือท้าทายมากค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมุกจะเป็นคนที่พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะมุกต้องสื่อสารด้วยภาษามืออะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปเวิร์กช็อปจริงๆ ให้ทำได้คล่องแคล่วอะไรเงี้ยค่ะ
เอากันละคะเรื่องนี้
ครับผม
บ้างคะ
ครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่อ่านบทแล้วแหละคือก็ชอบพล็อตเรื่องใช่คือแบบว่าตอนแรกได้รับเรื่องนี้มาอ่านบทแล้วก็รู้สึกสนุกก็คืออยากเล่นแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราอ่านแล้วสนุกแล้วอ่ะ แบบเราเล่นออกไปผลงานออกไป คนก็จะสนุกตาม
นี่ละคะ
รู้สึกยังไง
ยังไงคะที่ได้มาเล่น
ภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องแรกของเวที่ไทยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
น้องเฟิร์สค่ะน้องเฟิร์ส ความรู้สึกที่ได้มาเล่นหนังนี้นะคะ
ก็ ครับเฟิร์สนะครับ ก็รู้สึก มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะแบบว่าจริงๆก็ขอบคุณ ทางพี่เฟรมแล้วก็
โอ้ยยินดีค่ะ
พี่วิลเลียมมากๆเลยที่เลือกมาให้เล่น เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เรายังไม่เคยเล่นเนาะแล้วก็เป็นหนังด้วยเรื่องแรกด้วยก็ขอบคุณจริงๆครับผมแต่ว่าไม่อยากพูดอะไรมากเพราะเดี๋ยวจะ spoil หนังเนาะอีกไม่นานเราก็จะได้ดูละ <laughs> อ๋อโอเคครับ
ลุ้นทุกคำว่าจะ spoil หรือเปล่า
ได้ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไว้แล้วค่ะ
ครับพี่ไม้นี่เลยครับพี่
นักแสดงเยอะมากจริงๆ
ครับผม ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ยินดีที่แบบได้ร่วมงานกับทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็เหมือนวัยเราค่อนข้างใกล้กันเนาะเวลาทำงานด้วยกันมันก็ค่อนข้างแบบสนุกมากๆครับแล้วก็ เป็นหนังเรื่องแรกของไบร์ทด้วยเหมือนกันครับก็อยากจะให้ทุกคนแบบมาติดตามชมครับผมเรื่องนี้ครับแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยครับ
เย้
ให้ผู้จัดฝากเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ให้แฟนๆไปดูวันไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
จริงๆแล้วเฟรมกับวิลเลียมมาจัดร่วมกันอยากให้ผู้กำกับฝากมากกว่าว่าเอ้ย
ได้เลยค่ะ
ควรจะฮะ
อยู่ก็ได้
อ๋อ พูดไม่เก่ง
ผม
โอเคโอเคก็ฝากด้วยนะคะเป็นอีกก้าวหนึ่งของพวกเราแหละที่เติบโตไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทางทีมเบื้องหลังทุกคนนะคะตั้งใจมากๆทุกคนสู้มากๆเพื่อหนังเรื่องนี้ยังไงฝากด้วยนะคะ Exit ปิดเกมล่าค่ะ ได้ค่ะ
เก่งไหม
ไฟขาวขาวไหม
ไปลงที่คนขาวที่สุด มุก
ไป
อยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว
กลับไปที่เดิมนะ
เดินมานี่นะ
เห็นไหม
อ้าวเนาะ ให้มันยืนจับเลยเหรอ
เหมือนมุกไหม
อะไรนะ
เหมือนมุกไหม
น่ารัก
น่ารัก
จะบอกว่าสวยกว่า
มองกล้องก่อนนะคะ